พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ 24 ธันวาคม สัปดาห์ที่ 4 เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า บทอ่าน จากหนังสือซามูเอลฉบับที่ 2 บทที่ 7 ข้อ 1-5 ข้อ 8-12 ข้อ 14 และข้อ 16 เมื่อกษัตริย์ดาวิดทรงเข้าไปประทับในพระราชวัง และองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานความสงบจากศัตรูโดยรอบ กษัตริย์ตรัสกับประกาศกนาธานว่า ดูสิ เราอยู่ในวังสร้างด้วยไม้สนสีดา แต่หีบของพระเจ้ากลับอยู่ในกระโจม นาธานทูลตอบว่า พระองค์ทรงคิดจะทำอะไรก็โปรดทำเถิด พระองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับพระองค์ แต่ในคืนนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่นาธานว่า จงไปบอกดาวิดผู้รับใช้ของเราว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ ท่านจะไม่เป็นผู้สร้างวิหารให้เราอยู่ เราให้ท่านเลิกเลี้ยงแกะในทุ่งหญ้ามาเป็นผู้นำอิสราเอลประชากรของเรา เราอยู่กับท่านไม่ว่าท่านไปที่ใด เรากำจัดศัตรูทั้งปวงที่ท่านเผชิญหน้า เราจะทำให้ท่านมีชื่อเสียงเหมือนกับผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน เราจะเลือกที่แห่งหนึ่งให้อิสราเอลประชากรของเราตั้งหลักแหล่ง เขาจะอยู่ที่นั่นโดยไม่มีใครรบกวน จะไม่มีคนชั่วคอยกดขี่ข่มเหงเขาเหมือนในอดีต เมื่อเราเคยแต่งตั้งผู้วินิจฉัยให้ปกครองอิสราเอลประชากรของเรา เราจะให้ท่านได้พักจากศัตรูทั้งหลายของท่าน เราองค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศแก่ท่านว่า เราจะสร้างราชวงศ์ให้ท่าน เมื่อท่านสิ้นชีวิตในวัยชรา และถูกฝังไว้กับบรรพบุรุษแล้ว เราจะตั้งเชื้อสายคนหนึ่งของท่าน ซึ่งเป็นบุตรของท่านให้เป็นกษัตริย์ต่อจากท่าน เราจะพิทักษ์รักษาอาณาจักรของเขาให้มั่นคง เราจะเป็นบิดาของเขา และเขาจะเป็นบุตรของเรา ราชวงศ์และอาณาจักรของท่านจะมั่นคงอยู่ต่อหน้าเราตลอดไป อำนาจปกครองของท่านจะตั้งมั่นอยู่ตลอดไป บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาบทที่1ข้อ 67 ถึง 79 เวลานั้น เสคาริยาผู้เป็นบิดา ได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยมจึงกล่าวพยากรณ์ดังนี้ ขอถวายพระพรแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าแห่งอิสราเอล เพราะพระองค์เสด็จเยี่ยม และทรงกอบกู้ประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงบันดาลให้พระผู้กอบกู้ผู้ทรงอำนาจ เกิดจากราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิดผู้รับใช้พระองค์ ตามที่ทรงสัญญาไว้โดยปากของบรรดาประกาศกผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ตั้งแต่โบราณกาล ว่าจะให้เรารอดพ้นจากศัตรู จากเงื้อมมือของผู้ที่เกลียดชังเรา ทรงสัญญาว่า จะทรงแสดงพระกรุณาแก่บรรพบุรุษของเรา ทรงระลึกถึงพันธสัญญาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ และคำปฏิญาณที่ทรงให้ไว้แก่อับราฮัมบรรพบุรุษของเรา ว่าจะทรงช่วยเราให้พ้นจากเงื้อมมือของศัตรู เพื่อรับใช้พระองค์โดยปราศจากความหวาดกลัวใดๆให้เราเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ตลอดชีวิตของเรา ส่วนเจ้าทารกเอ๋ย เจ้าจะได้ชื่อว่าเป็นประกาศกของพระผู้สูงสุด เจ้าจะนำหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเตรียมทางสำหรับพระองค์ เพื่อให้ประชากรของพระองค์รู้ว่าเขาจะรอดพ้น เพราะบาปของเขาได้รับการอภัย เดชะพระเมตตากรุณาของพระเจ้าของเรา พระองค์จะเสด็จมาเยี่ยมเราจากเบื้องบนดังแสงอรุโณทัย ส่องสว่างให้ทุกคนที่อยู่ในความมืดและในเงาแห่งความตาย เพื่อจะนำเท้าของเรา ให้ดำเนินไปตามทางแห่งสันติสุข
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระศรัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ กษัตริย์ดาวิดต้องการสร้างที่พักถาวร ให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ทรงมองเห็นว่าพระองค์ทรงประทับอยู่ในพระราชวังอันสะดวกสบาย แต่องค์พระผู้เป็นเจ้ายังไม่มีที่พำนักถาวร ต้องเคลื่อนย้ายไปพร้อมกับประชากรของพระองค์ ดาวิดจึงคิดสร้างที่พำนักถาวรให้กับพระองค์ณกรุงเยรูซาเล็มอันเป็นนครของกษัตริย์ดาวิด องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับดาวิดผ่านทางประกาศกนาธานว่า พระองค์เองต่างหาก ที่จะสร้างที่พำนักถาวรให้กษัตริย์ดาวิด ซึ่งหมายถึงราชวงศ์และผู้สืบสกุลของกษัตริย์ดาวิด พระองค์ตรัสว่าเราจะเลือก ที่แห่งหนึ่งให้อิสราเอลประชากรของเราตั้งหลักแหล่ง เขาจะอยู่ที่นั่นโดยไม่มีใครรบกวน จะไม่มีคนชั่วคอยกดขี่ข่มเหงเขาเหมือนในอดีต และอีกตอนหนึ่งว่าเราจะสร้างราชวงศ์ให้ท่าน ราชวงศ์และอาณาจักรของท่าน จะมั่นคงอยู่ต่อหน้าเราตลอดไป อำนาจปกครองของท่านจะตั้งมั่นอยู่ตลอดไป ในตัวบทนี้พระองค์ทรงประกาศว่า ราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิดจะคงอยู่ตลอดไป และพระเมสสิยาจะออกมาจากตระกูลนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดเผยทราบว่า พระองค์จะทรงสร้างที่พำนัก ในที่ซึ่งมีความนอบน้อมเชื่อฟังต่อพระองค์ ดังนั้นองค์พระจิตเจ้าจะเสด็จลงมาเหนือพระเยซูเจ้า และทรงประทับอยู่กับพระองค์ พระองค์จะนอบน้อมเชื่อฟังจวบจนกระทั่งสิ้นพระชน ด้วยวิธีเดียวกันพระคริสต์เจ้าจะทรงสร้างที่พำนักของพระองค์ ในที่ซึ่งมีบุคคลสองหรือสามคนมาชุมนุมกันในพระนามของพระองค์ ส่วนพระวรสารวันนี้นำเสนอบทถวายพรของเสคาริยา ซึ่งเราพบอยู่กระจัดกระจายในหนังสือหลายเล่มของพันธสัญญาใหม่ ในจดหมายของนักบุญเปาโลหลายฉบับ และในหนังสือวิวรณ์ด้วย บทถวายพระพรเหล่านี้ทำให้เราทราบถึงวิถีชีวิตที่เป็นความเชื่อและพิธีกรรมประจำสัปดาห์ ที่บรรดาคริสตชนยุคแรกปฏิบัติกัน ในบทถวายพระพรของเสคาริยา สมาชิกของชุมชนคริสตชนกลุ่มแรกๆเกือบทุกคนเป็นชาวยิวร้องสรรเสริญความยินดีที่ได้รับการเยี่ยมเยียนจากองค์พระผู้เป็นเจ้า บทถวายพรบทนี้มีโครงสร้างที่งดงาม ถูกร้อยเรียงอย่างดี มันเป็นเหมือนการนำคริสตชนไปสู่ยอดเขา จากที่นั้นพวกเขาสังเกตถนนที่พวกเขาได้เดินมาตั้งแต่สมัยอับราฮัม และการเริ่มต้นของความเป็นจริงของคำสัญญา พวกเขามองไปข้างหน้าและเห็นถนนที่ยอนจะต้องเดินทางขึ้นไปถึงเวลาของการบังเกิดของพระเยซูเจ้าเป็นการล่วงหน้าแล้ว พระองค์ที่ทรงเป็นดวงอาทิตย์ของความชอบธรรมผู้มาเตรียมหนทางแห่งสันติภาพสำหรับทุกคน เศคาริยาเริ่มสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ได้เสด็จมาเยี่ยมและช่วยประชากรของพระองค์ให้รอดพ้น พระองค์ได้สถาปนาอำนาจแห่งการช่วยให้รอดพ้นในบ้านของดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์สำหรับเรา ดังที่พระองค์ได้สัญญาไว้โดยทางบรรดาประกาศกผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ตั้งแต่สมัยโบราณ และท่านก็ได้อธิบายว่า ความรอดพ้นอันทรงพลังนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะช่วยเราให้รอดพ้นจากศัตรูของเราและจากเงื้อมือของผู้ที่เกลียดชังเรา ความรอดพ้นนี้เป็นผล มิใช่จากกำลังของเราแต่จากความดีอันทรงเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงระลึกถึงพันธสัญญาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ และคำสาบานที่พระองค์ทรงกระทำกับอับราฮัมบิดาของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงซื่อสัตย์ นี่คือพื้นฐานของความมั่นคงของเรา ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน